มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม 2564 วันนี้ขอเริ่มต้นนะครับกับเรื่องราวที่ ภาษาสื่อเขาใช้คำว่างามไส้
อืม
งามไส้ก็คงจะเป็นลักษณะก็คือความประพฤติที่ไม่เหมาะสมนะครับ
นะ ครับ
ไม่เหมาะสมกับเรื่องราวของสถานะ
วงการ
ของคนที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ
ครับวงการพระอีกแล้วนะครับ
วงการพระนะครับถ้าเผื่อเราบอกว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ก็คงจะไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ทางด้านภาคเหนือครับคุณจุลทิศครับ
อือฮึ ครับ ครับที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับ
ครับ
มินิเชอร์ออนไลน์เขานำเสนอเรื่องนี้นะครับงามไส้ตำรวจบุกรวบเจ้าอาวาสวัดดังเชียงใหม่นำทีมพระตั้งวงปาร์ตี้หมูกระทะซดเบียร์หน้าพระประธานโอ้โหเห็นภาพแล้วหดหู่เลยนะครับ ทางเจ้าอาวาสวัดดังเชียงใหม่นะครับนำพระและฆราวาสตั้งวงปาร์ตี้หมูกระทะดื่มเบียร์หน้าองค์พระพุทธรูปนะครับชาวบ้านแฉจัดสังสรรค์สนุกสนานเป็นประจำโอ้โหทำได้ยังไงนะครับจนชาวบ้านสุดทนพฤติกรรมนะครับแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับจับได้คาหนังคาเขานะครับพบประวัติเป็นพระนักพัฒนาชื่อดังเคยโชว์อิทธิฤทธิ์พรมน้ำมนต์เป็นพระธาตุนะครับแล้วก็เปิดร้านกาแฟในวัดนะครับให้พระเป็นบัสติกา
บาริสต้าครับผม
จน <laughs> บาริสต้านะครับคืออะไรอาจารย์
เขาเรียกบาริสต้า เป็นคนที่ชงกาแฟครับ
ชงใช่ไหมโอ้โหเป็นบาริสต้า
ถ้า เป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าบาริสตี้ผู้ชายเรียกว่าบาริสต้าครับ
โอ้นะก็ถือว่าจะเป็นข่าวโด่งดังมาแล้วนะครับ โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะครับของวันนี้แหละนะครับ30 สิงหาคมผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าพันตำรวจเอกรณชัยลอดลอยนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร ภูพิงเชียงใหม่นะครับได้เปิดเผยนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรภูพิงเชียงใหม่ได้รับการร้องเรียน ว่าวัดปันเสานะครับวัดดังของเชียงใหม่นะครับบริเวณคูเมืองเชียงใหม่โอ้อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ คณะสงฆ์ในวัดนะครับนำทีมโดยเจ้าอาวาสนะครับล้อมวงดื่มเบียร์นะครับทั้งพูดคุยกันเป็นภาษานะครับเป็นภาษาสวดนะครับแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับขอให้ตำรวจมาดำเนินการ เข้าตรวจจับกลุ่มนะครับดังนั้นนะครับจึงได้สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรภูพิงเชียงใหม่นะครับเข้าดำเนินการตรวจสอบพอเปิดประตูเข้าไปนะครับพบพระสงฆ์9รูป6รูปขออภัยนะครับและก็ฆราวาส1คนกำลังนั่งดื่ม นั่งล้อมวงกินหมูกระทะโอ้โหนะครับและก็เหล้าเบียร์อย่างสนุกสนานนะครับแต่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนต่างแสดงอาการสำรวมโอ้โหไม่ทันแล้วครับพี่น้องนะครับ และยอมรับว่าดื่มเบียร์กันจริงนะครับโดยมีเจ้าอาวาสเป็นหัวโจกนะครับโดยมีทั้งเหล้า เบียร์กระป๋องและก็กับแกล้มเพียบทีเดียวนะครับโดยเบื้องต้นนะครับ ทั้งหมดยอมรับสารภาพนะครับว่าได้ดื่มสุราเบียร์กันจริงนะครับเป็นความผิดแค่ปาจิตตีย์นะครับทางตำรวจจึงได้เชิญ ทั้งหมดนะครับไปสอบสวนที่สถานีตำรวจนะครับโดยพระสงฆ์ดังกล่าวนะครับได้พยายามโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นศิษย์นะครับเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ตั้งข้อหากระทำความผิดพรบการควบคุมโรค และการทำสุรานะครับ และทำการสุราเกินการดื่มสุรานะครับทำการดื่มสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ
การดื่มสุรา
เบื้องต้นนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้าอาวาสแห่งนี้นะครับโด่งดังจากการพรมน้ำมนต์กลายเป็นพระธาตุนะครับมีลูกศิษย์มากมายนะครับเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็เปิดร้านกาแฟที่วัดนะครับโดยให้พระเณรเป็น
บาริสต้า
บาริสต้านะครับจนเป็นที่โด่งดังของจังหวัดเชียงใหม่ไปด้วยนะครับโดยตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าพระสงฆ์ที่ถูกจับกุมพร้อมกันนั้นนะครับ มีจากวัดอื่นในตัวเมืองเชียงใหม่เข้ามาร่วมวงด้วยนะครับและหนึ่งในนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดชื่อดังตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ แม่ทำกันได้นะโอ้โหดูภาพชัดเจนมากเลย ไม่เหมือนอยู่ในวัดเลยนะ
ครับอันนี้ก็เป็นความผิดคือเป็นความผิดถ้าเผื่อเทียบกับกันเป็นฆราวาสนะครับถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีผิดวินัยที่ไม่ร้ายแรงกับผิดวินัยที่ร้ายแรง
อือฮึ
ถ้าเผื่อผิดวินัยไม่ร้ายแรงก็มีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนมีการภาคทัณฑ์มีการ ลดมีการหักเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโทษที่ไม่ร้ายแรงนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นผิดวินัยร้ายแรงก็จะมีการปลดออกไล่ออกนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อของพระนี่ก็คือถ้าเผื่อผิดวินัยร้ายแรงก็จะเป็นขั้นปาราชิกก็คือต้องลาสิกขาอย่างเช่นการเสพเมถุนแต่ว่าถ้าเผื่ออวดอุตริหรือว่าอย่างเช่นประพฤติไม่เหมาะสมเป็นปาจิตตีเป็นตั้งแต่โลกวัชชะนะครับแล้วก็ปาจิตตีปาจิตตีนี่ก็คือเพียงแค่ปลงอาบัตินะฮะก็สามารถที่จะเขาเรียกอาจจะ
อืม
ถ้าเผื่อเป็นเทียบกับทางฆราวาสก็เพียงแค่อาจจะเป็นเพียงแค่การว่ากล่าวตักเตือนอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่า
อืม
สามารถที่จะปลงอาบัติได้แต่ว่าโดยอันนี้ก็คือเข้าข่ายคือดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้นะครับผม ว่าโดยหลักการแล้วก็ถือว่าไม่เหมาะสมแล้วครับ
ครับ
ดื่มสุราแล้วก็ทีนี้ขณะเดียวกันมันก็จะมีโทษทาง
ใช่
บ้านเมืองด้วยคือทางพระนี่ถือว่าเป็นปาจิตตีแต่ว่ามันจะมีโทษทางพระเพราะว่าเป็นการดื่มสุราในเขตพื้นที่
อือฮึ
ของวัดด้วยนะครับ
ผิดพรบด้วย
นะฮะปิดก็เรียกว่าเป็นความผิดทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม
ครับ
แต่ว่าครั้งหมดว่ารู้อีกทีนี้ฮะรู้ว่าตัวเองทำผิดแต่ก็ยังฝืนทำ
อืม
จริงๆแล้วก็ควรที่จะนะฮะถ้าเผื่อคิดว่าตัวเองไม่พร้อมก็จะทำให้ ทางด้านผ้าเหลืองนี่คือเดือดร้อนนะครับเสื่อมเสีย
เสื่อมเสียทางพุทธศาสนานะ
ถ้าเผื่อไม่พร้อมก็ควรที่จะลาสิกขาไปนะครับไป
ครับ
เป็นฆราวาสแทนเพราะอยู่ไป
อื้อฮือดื่มได้เต็มที่เลย
ก็ทำให้ศาสนาเกิดการเสื่อมเสียนะครับ
ครับ
นี่ฆราวาสเขาเองก็ทนไม่ไหวจึงแจ้งตำรวจพอแจ้งตำรวจมาตัวเองก็โทรศัพท์หาลูกศิษย์ลูกหา
อืม น่า
ให้มาช่วยนะฮะดูแลด้วยแบบนี้ฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นพระนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลย ที่นำเสนอข่าวนี้ไม่ใช่ว่าต้องการที่ประจานหยามเหยียดพระไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ๆๆๆ
เพราะว่าพระดีก็มีเยอะนะครับพระชั่ว่ก็มีไม่น้อยก็เหมือนตำรวจนะครับ
ใช ครับ
ตำรวจอย่างเช่นผู้กำกับโจ้ก็มีนะครับ
อื้อฮืออืม
หรือว่าสื่อมวลชนก็ไม่ต่างกันครับทุกอาชีพมีหมดทุกอาชีพครับ
ครับทุกอาชีพอะครับ อือฮึ
มีทั้งดีทั้งชั่วนะครับบางคนบางทีก็อาศัยมาแฝงตัวทำมาหากินกับอาชีพนั้นครับ
อืม อืม
บางคนก็เรียกว่าเป็นโจรในคราบของสื่อมวลชนบางคนก็เป็นโจรในรูปของพระบางคนก็เป็นโจรในรูปของทางด้านตำรวจแบบนี้ครับก็ไม่ต่างกันทุกอาชีพพูดง่ายๆนะครับ
เป็นคราบ อืม อือฮึ ครับ
แต่ว่าก็เชื่อว่าคนที่เป็นคนดีประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องมีมากกว่าพระดีก็มีมากกว่า
อืมใช่ครับ
พระชั่วก็มีแต่ว่าถ้าเผื่อพระชั่วมีมากกว่าศาสนาก็คงอยู่ไม่ได้สื่อมวลชนก็อยู่ไม่ได้ตำรวจก็อยู่ไม่ได้ครับ
ครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับยากแล้วครับ ทุกอาชีพแหละครับ
ทุกอาชีพอยู่ไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ต้องถือว่าคนดีมีมากกว่าคนชั่วนะครับแต่ว่าคนชั่วเราก็ต้องนำเสนอข่าวเป็นการกำจัดคนชั่วออกจากวงการทุกวงการนะครับก็เหมือนกับการที่เรามี
อือฮึ ใช่นะครับ
ศูนย์ซ่อมรถดีๆเนี่ยเราก็ต้องช่วยนะครับนำเสนอ อย่างนี้นี่ฮะแล้วก็นำมาเสนอว่าถ้าเผื่อเรามีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์เราก็ตรงไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิส1997
อืม
ถนนคลังอาวุธนะครับเพราะว่าเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและที่สำคัญคือราคาย่อมเยาด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ล่าสุดนี้เสี่ยแจ้ครับไพบูลย์คำศรีครับประกาศ ให้เพิ่มการให้บริการเป็นตรอนะครับ นั่นคือเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส1997 เป็นการให้บริการแบบครบวงจร One Stop Service เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็น ทั้งการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส LPG NGV การรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ท่านกลับไปทำงานต่อได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านได้ หลังจากที่เขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณชลทิศเรียบร้อยกรุณามารับเอกสารคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส1997เหมือนกันครับถนนคลังอาวุธ
ครับ
โทรสอบถามรายละเอียดครับ 062-201-5510 ครับ
ครับสะดวกสบายทีเดียวนะครับส่วนคุณฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอลอีลิทไฟนะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับลูกบอลอีลิทไฟนะครับเป็นนวัตกรรมดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอลอีลิทไฟเข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณฟังจะแขวนลูกบอลอีลิทไฟไว้ที่จุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่ออีลิทไฟเจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอลอีลิทไฟไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณติดต่อเรามาได้เลยนะครับ 0903701013 0817908442 ครับ
หลังจากที่มีรถมีอู่แล้วนะครับต้องการที่จะตรวจวัดสายตาประกอบแว่นก็ไปที่อุบลการแว่นครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับไปที่อุบลการแว่นไปตรวจว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ซึ่งคอมพิวเตอร์บอกได้นะครับด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่าช่างจะบอกได้ว่าเอียงอย่างนี้สั้นอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วก็จะสบายตาครับไปที่นี่เลยนะครับตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับอุบลการแว่นครับมั่นใจและก็สบาย